เจ็ดวันเกิดคนดวงดีเตรียมรับโชคประจำวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมแนวทางสื่อนำโชค สีโชคดี เลขโชคดี และเคล็ดลับเสริมดวงชะตาทั้ง เจ็ด วันเกิด ต้องดูให้ครบจบคลิปนี้นะครับ รับรองคุณจะมีโชคใหญ่ๆเข้ามาอย่างแน่นอนครับ ก็ต้องบอกว่าครับ เป็นใกล้ๆแล้วนะฮะ ช่วงต้นต้นเดือนนี้นะครับ คนวันเกิดไหนนะครับ ที่จะเป็นผู้โชคดีนะครับ มากๆในเรื่องของโชคลาภ วันนี้ครับพี่หมอก็จะมาเผยให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ คนวันพุธกลางวันครับ ดวงชะตาช่วงนี้ถือว่า ฟอร์มร้อนแรงมากๆเลยทีเดียว โดยเฉพาะครับ ตัวของคนวันพุธกลางวันก็คือตัวตนเนี่ยครับ เพราะตำแหน่งดวงดาวเขาเรียกว่าดาวประจำวันเกิดครับ โคจรอยู่ในเรือนลาภะ ในนวางจักร นั่นแสดงว่า จะมีโชคใหญ่เข้ามาแล้ว นะครับ สื่อนำโชคครับก็พิจารณาดูนะครับ เลขรอบตัวของคุณนั่นแหละนะครับ อายุวันเดือนปีเกิดปีพศเกิดนะครับ รวมถึง เลขบัตรประชาชน สีโชคดีครับ คือสีเขียวดำชมพู เลขโชคดีคือเลข สี่แปดสาม ครับ ทำบุญครับบริจาคหนังสือสวดมนต์สี่เล่ม หรืออุปกรณ์การเรียนการสอนสี่ชุดจะได้เสริมความโชคดีให้เกิดขึ้นอย่างทันตาครับสำหรับคนวันศุกร์ครับ ดวงชะตาของคุณก็มีเกณฑ์ที่ดวงแรง นะครับ ในเรื่องของรายรับนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของ การเสี่ยงโชคนะครับ สิ่งฟุกฟุกสิ่งที่ไม่คาดคิดจะเกิดกับคุณแล้วนะครับ สื่อนำโชคนะครับ ช่วงนี้ครับต้องบอกเลยครับ เพื่อนฝูงนะครับ หรือคนที่คุณใกล้ชิดจะนำโชคมาให้มาครับ เพราะว่ามีดาวนะครับ เกี่ยวข้องกับเรื่องโชคโชคเนี่ยนะครับ ไปสัมพันธ์กับเพื่อนฝูงของคุณนะครับ เน้นเลยนะครับ เพื่อนฝูงคนนี้ครับต้องมีนะครับ เขาเรียกว่าเป็นคนที่ มีตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับทำงานกับสายเกี่ยวข้องที่ดูแล้วนะโฟกัสเลยนะครับ ตำรวจทหารนะครับ อันนี้ยิ่งดีใหญ่ นะครับ หรือเป็นนักกีฬาเนี่ยนะครับ จะเอาโชคเอาลาภมาให้คุณ สีโชคดีครับ คือสีฟ้า สีเขียว สีม่วงครับ เลขโชคดีคือเลขหก เลขสี่ เลขเจ็ดครับ เนี่ยดวงกำลังดีนะครับ ต้องทำบุญครับ เปิดโรงทานบริจาคข้าวสารหรือ อาหารนะครับ ของกินของใช้ครับ เพื่อความอุดมสมบูรณ์กับดวงชะตาของคุณครับ ไปครับ คนวันเสาร์นะครับ ก็ต้องบอกว่าดวงชะตาของคุณครับ ก็จะมีโชคเข้ามานะครับ เรื่องของรายรับก็จะมากเข้ามาต่อเนื่องครับ หลังจากที่จะมีแต่รายจ่ายหนักๆ ทำให้คนวันเสาร์นี้เครียดๆอยู่มา หลายเดือนแล้วครับ จังหวะช่วงนี้ครับ จะเป็นจังหวะช่วงที่ดีของคุณเลยทีเดียว ในเรื่องของโอกาสการรับทรัพย์ โดยเฉพาะเรื่องของโชคโชคลาภลาภทั้งหลายนะครับ สื่อนำโชคของคุณครับ เกิดจาก เพศตรงข้าม แฟนคนรักจะให้โชคคุณนะครับเพราะฉะนั้นก็ลองพิจารณาดูนะครับและก็โฟกัสเน้นเข้าไปอีกนะฮะคนที่จะให้โชคที่เป็นแฟนคุณต้องเป็นคนชาวต่างประเทศ หรือเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็จะดีมากๆเลยทีเดียวครับ ดีครับคือสีส้มสีขาวสีเหลืองครับเลขโชคดีคือเลขศูนย์เลขห้าเลขสองครับต้องเร่งทำบุญนะครับต้องหาโอกาสครับ ซื้อที่ดินบริจาควัดนะครับจะได้ทำให้คุณมีทรัพย์มีโชคมีที่อยู่อาศัยครับ สำหรับคนวันจันทร์ครับที่แล้วมาครับอยากจะบอกว่าคุณค่อนข้างเครียดเลยนะครับ ติดขัดมีรายจ่ายมากขึ้นต่อเนื่องครับหมุนเงินแทบไม่ทัน ช่วงนี้ครับเป็นโอกาสที่ดีนะครับมีดวงดาวส่งผลในเรื่องของโชคลาภเข้ามาให้คุณนะครับได้มีโอกาส ยิ้มได้เลยทีเดียวนะครับสื่อนำโชคของคุณครับต้องบอกว่าอย่างนี้เลยครับคุณจะมีโอกาสได้จากที่อยู่อาศัย นะครับ ยวดยานพาหนะนะครับจะเป็น สิ่งที่ทำให้คุณเกิดเงินเกิดทองในช่วงนี้นะครับถ้าเจาะลงไปในรายละเอียดอีกครับ ที่อยู่อาศัยของคุณที่จะให้โชคครับบ้านเลขที่จะต้องเป็นบ้านสวยงามนะครับบ้านมีต้นไม้สวยๆนะครับแต่งมีสไตล์รวมถึงครับยวดยานพาหนะที่จะให้โชคทะเบียนรถก็ต้องเป็นรถสวยงามรถแต่ง นะครับลองพิจารณาดูตรงนี้ก็สำคัญนะสีโชคดีครับคือสีดำเทาฟ้าเลขโชคดีคือเลขแปดเลขเก้าเลขหกครับ ถ้าอยากให้ดีอยากให้ปังต้องไหว้พระปางลำพึงครับที่วัดลาดปนัดดาเป็นมงคลคุ้มครองดวงชะตาครับคนวันพุธกลางคืนครับก็เป็นอีกหนึ่งวันครับก่อนหน้านี้ครับ การเงินของคุณค่อนข้างสะดุดติดขัด บางครั้งนี่นะครับเสียเงินไปกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องจุกจิกต่างๆนะครับเรียกว่ามีแต่เรื่องเสียเงินเสียทองแต่คราวนี้ครับคุณจะมีรายรับมากขึ้นจะมีเกณฑ์ที่จะมีทรัพย์มีโชคมากขึ้น โดยเฉพาะช่วงต้นเดือนนี้ครับ ฟ้าเปิดทางดวงเฮงปังแล้วนะครับ บุตรบริวารจะให้โชคนะครับหรือนะครับคนอายุน้อยกว่า จะให้โชคให้ลาภนะครับเจาะลงไปในรายละเอียดอีกนะครับคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะครับถ้าทำอาชีพที่เกี่ยวข้องแพทย์พยาบาลจะดีมากเลย นะครับหรือ คนที่เป็นลูกหลานคุณถ้าอายุอยู่ในวัยเรียน มีการศึกษานะครับจะให้โชคให้ลาภคุณครับสีโชคดีคือสีส้มสีขาวสีเทาครับเลขโชคดีคือห้าสองเก้า พอมีเวลาครับไปทำบุญนะครับที่ศาลเจ้านาจาครับที่จังหวัดชลบุรีเพื่อเปิดทรัพย์เปิดดวงเปิดโชคครับคนวันอังคารนี่ครับก็เป็นผู้โชคดีที่จะมีลุ้นนะครับ ดวงดาวโชคลาภเริ่มคึกคักนะครับก็ที่ผ่านมานะครับ บอดสนิทมืดสนิทนะครับผิดพลาดคลาดเคลื่อนนะครับใครที่ชอบเสี่ยงชอบลุ้นนะเฉียดไปเฉียดมานะครับหลังจากนี้ไปครับจะเข้ามาแบบเต็ม steam เต็มคาราเบลแล้วในเรื่องของโชคลาภก้อนใหญ่ๆ สื่อนำโชคของคนวันอังคารครับ เกี่ยวข้องกับแฟนคนรักหุ้นส่วนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูตัวเลขนะครับอายุวันเดือนปีเกิดของเขาและเธอจะให้โชคให้ลาภนะครับ โดยเฉพาะเน้นเลยนะครับเป็นผู้หญิงที่หน้าตาสวยแต่รูปร่างอวบๆนะครับทุ้มท้วมผิวสีขาวนี่แหละครับถ้าคุณมีอยู่หรือใกล้ชิดอยู่นะครับ นั่นแหละครับจะให้โชคให้ลาภคุณ สีโชคดีครับคือสีเขียวฟ้านะฮะเลขโชคดีคือเลขสี่หกศูนย์ครับต้องไปกระตุ้นดวงสักนิดหนึ่งนะครับไหว้พระนอนครับที่วัดเชตุพนจะนอนกินนั่งกินมีแต่ความสุขความร่มเย็นครับสำหรับคนวันพฤหัสบดีครับดวงชะตาของคุณครับเรียกว่าที่ผ่านมาครับ สายเสี่ยงโชคทั้งหลายนี่ลืมไงจดไว้บ้าง capture รูปไว้บ้างนะครับรู้ว่าแนวทางจะออกแล้วแต่ลืมนะฮะถึงวันนั้นลืมแต่ครั้งนี้ครับห้ามพลาดห้ามลืมเพราะดวงคุณจะมีโชคใหญ่ๆเข้ามาแบบจัดหนักจัดเต็มแล้วนะฮะ สื่อนำโชคของคุณครับ จากสถานที่ทำงานนะครับ ลองพิจารณาดูตัวเลขนะครับเช่นชั้นห้องนะครับออฟฟิศของคุณนะครับเบอร์โทรศัพท์ออฟฟิศของคุณนะฮะตรงนี้นะครับจะทำให้คุณเกิดโชคลาภได้และถ้าใครทำงานที่บ้านนะครับหรือทำงานโลกออนไลน์ก็ลองพิจารณาเลขทะเบียนบ้านของคุณนั่นแหละนะครับหรือนะครับ ลองดูนะนะครับทำเลที่ตั้งก็ได้ถ้าใครเปิดร้านค้าล็อกมุมไหนนะครับเลขที่ห้องตรงนั้นแหละจะให้โชคให้ลาภคุณแน่นอนครับสีโชคดีครับคือสีเขียวสีดำนะฮะเลขโชคดีคือเลขสี่ศูนย์แปดนั่นเองครับ ตรงนี้ดวงของคุณดีจริงๆครับและดีมากๆด้วยต้องหาโอกาส สักการะไหว้ลอยพระพุทธบาทคู่นะครับที่วัดเขาชะโงก จังหวัดนครนายกจะได้ สำเร็จสมหวังสมปรารถนาครับ คนที่เกิดวันอาทิตย์ครับ ดวงชะตาของคุณครับจะมีข่าวดีครับเรื่องของโอกาสทำมาหากิน รวมถึงเรื่องของลาภลอย โชคลาภจะมาเยือนคุณแล้วครับ สื่อนำโชคของคุณครับลาภะสุภะ สุภะนั่นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่า ต่างถิ่นต่างที่เดินทางไกลนะครับถ้าใครเดินทางไกลช่วงนี้คุณจะมีโชคแล้ว นะครับโอกาสดีๆจะเกิดขึ้นก็ลองสังเกตนะครับใครขึ้นรถ ลงเรือนั่งเครื่องบินก็ลองมองตั๋วเครื่องบิน ตั๋วรถดูนะครับหรือไฟ เดินทางนะครับ ตรงจุดนั้นแหละครับ ก็จะทำให้คุณเกิดโชคลาภได้ นะครับ สถานที่ให้โชคของคุณครับ ต้องเป็นสถานที่สูงๆนะ นะครับ เช่นภูเขานะครับ แบบนี้เป็นต้นที่จะให้โชคให้ลาภ ถ้าใครได้มีโอกาสไปไหว้พระที่สูงๆบอกเลยครับ ต้องเสี่ยงเซียมซีนะฮะ ดูหมายเลข นั่นแหละครับ คือโชคดีของคุณแล้วครับ ที่โชคดีครับคือสีเทาส้ม ขาวครับ เลขโชคดีครับคือ เก้าห้าสอง ครับ หาโอกาสครับทำบุญสร้างโบสถ์สร้างวิหารและที่สำคัญครับ ร่วมสร้าง ห้องน้ำห้องส้วมครับ จะได้ หมดทุกข์หมดโศกกันเลยคราวนี้นะครับ มีแต่สิ่งดีเข้ามาอย่างแน่นอน